กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้มาติดตามตัวเลขกับคุณยายสองเจ็ดศูนย์ ย้ำโค้งสุดท้ายครับท่านผู้ชมยินข่าวว่าผีอยู่ในวัดมาหาคุณยายครับ มาบอกเลขหกตัวเลยครับลอตเตอรี่หกตัวเลยครับท่านผู้ชม สิเป็นตัวใดก็มาถามเบิ่งกับคุณยายสองเจ็ดศูนย์เนาะครับเนาะก็นั่งถาบ่าวแอมเราทงอยู่แค่กับหลานสาวนะครับท่านผู้ชมเนาะสวัสดีครับคุณยายสองเจ็ดศูนย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณยายสองเจ็ดศูนย์สวัสดีค่ะ
คุณหมอสวัสดีจ้าก่อนเร็ว
สวัสดีจ้า
สวัสดีโอ้น่ารักเนาะครับเนาะหลานคุณยายสองเจ็ดศูนย์ครับท่านผู้ชม คุณยายฝันว่าจังไดครับบอกให้บ่าวแอมเราตรงกับ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับ
ฝันว่าอันผีมาแต่วัดนั่นน่ะ
ผีมาแต่วัด
อืม
อืม
มายืนเกาะหัว
อืม
ยายสิมาบอกเลขยายน่ะมันถือลอตเตอรี่อะเลขอันยายซื้อลอตเตอรี่
ครับครับครับ
อืม
มันก็เลขลอตเตอรี่มันก็สามเจ็ดสามเนาะ
สามเจ็ดสาม
อืมเก้าสามศูนย์
เก้าสามศูนย์
อืม
สามเจ็ดสามบ่าวแอมจดกันนะครับด้วยสามเจ็ดสามเก้าสามศูนย์นาะครับเนาะ
อืม
เพิ่นมาบอกจังสีเลยบอกครับ
เพิ่นบอกจังสิเลย
อืม
มันสิออกของมึงนี่ดีแล้วเพิ่นว่า
ครับ
ผู้เฒ่าจักเป็นคนเฒ่ามา
ผู้เฒ่า เป็นผีผู้เฒ่า
ผีผู้เฒ่า
ที่ผู้เฒ่าที่งวดก่อนมา
อืม
อืมมาบอก
บอกนี่
อืม
สิบแปด
บอกหนึ่งแปดนี่ตรงต้รง
โอ
อืมนั่นล่ะ
ผีอ่าผู้เฒ่าที่บอกหนึ่งแปดงวดก่อนเนาะ
อืมก่อน
ครับ
เพิ่นมาบอกสามตัว
มาบอกสาม
มันจมเอาเรือคนมา
อืม
อืม
ยายก็ซื้อไปซื้อลอตเตอรี่
คุณยายซื้อมาแล้วบ่ครับนี่
ซื้อมา
ใส่ๆมาเบิ่งหน่อยครับคุณยายกำลังจกออกมาจากกระเป๋าเด้อครับเด้อท่านผู้ชมครับขออนุญาตเด้อครับคือโอ้สะเทือนเนี่ยครับอ้ายนักเรียนปิดเทอมเนาะครับหลานคุณยายปิดเทอมเฮ้ป้าโถคุณยายได้แล้วตัวนี้หกล้านเหมือนตัวครับนี่นี่เลยครับผมสามเจ็ดสามเก้าสามศูนย์ครับสามเจ็ดสามเก้าสามศูนย์ครับท่านผู้ชม
เอามาขาย
ไม่เบิ่งนะ
วันที่สิบหกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับท่านผู้ชม
เลขงามเนาะค่ะเนาะ
ยายของแล้วก็เสียงแล้วว่ามันจะออกของเจ้า
ได้ของไปเสี่ยงอีก
ไปเสียงอีกเพิ่นเพิ่นก็ฝันว่าไปลักเอาครัวเขาครัวฟักเหง้าของใหญ่หนึ่ง
โอ้ ครับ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 ได้ของว่าสิออกของคุณยายสองเจ็ดศูนย์เนาะครับเนาะ
มันจะออกอีหลีล่ะ
อืมให้มีโชคมีลาภเด้องวดนี้ให้ลูกหลานร่ำรวยเงินทอง
อืม
เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ
แม่น
มีโชคมีลาภกับคุณยายสองเจ็ดศูนย์กันครับตอนรับสงกรานต์เดือนเมษาครับ
อืม แม่น สงกรานต์ต้อนรับปีใหม่เลยล่ะ
ครับ ปีใหม่เลยเนาะครับเนาะบ่าวแอมเลาะทุ่งกับมานำโค้งสุดท้ายครับ
เคยตัว มันเคยให้ถือตัว
เคยบ่ครับ ครับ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 
นี่ละเมษานี่
อืมครับครับครับอันละเลขตัวเก่ามันเป็นตัวไหนก่อครับปัญหาเพิ่นมาเบิ่งใหม่ครับ
ห้าสามศูนย์
ห้าสามศูนย์
ห้าสี่ศูนย์นั่นน่ะ
ห้าสามศูนย์ห้าสี่ศูนย์
อืมห้าเก้าศูนย์
ห้าเก้าศูนย์
อืมนี่จะศูนย์
ที่ ครับ
อืม
<laughs> ที่มักแห้งๆก็คือห้าสามศูนย์
อ่ะ
อืมอันงวดตัวที่เพิ่นฝันวันอาทิตย์ก่อนๆนะครับท่านผู้ชม
อืม
ห้าสามศูนย์นี่คุณยายมักแห้งครับ
อืม
บาดนี้ผีตัวเก่ามาบอกหนึ่งแปดมาบอกสามเจ็ดสามสามเจ็ดสามเก้าสามศูนย์นาะครับเนาะ
อืม
ฝันเห็นเงินเห็นอันนั้นอันนี้แบ่งพัน
โอ้ย นี่จะแบ่งพัน
อย่าสิว่าศูนย์ศูนย์เลยเนาะคุณยายเนาะ <laughs>
<laughs> นะ โมโหเด้อตัวนี้
<laughs>
แบ่งพันมันเป็นศูนย์หลายตัวเนาะคุณยายเนาะ
อ่า ศูนย์หลายตัวแล้วแบ่งพัน
ครับโอ้แต่คุณยายจุดธูปอยู่ศาลก็งามเด้
อืม อืม
งามอยู่จุดธูปงามมุ่นกึ่งลึงเลยเนาะครับคุณยายเนาะ
อืม
เพิ่นมาว่าจังไดอีกครับคุณยายอันผีผู้เฒ่า
เพิ่นก็บ่ว่าจังไดแล้วมันจะออกของมึงล่ะเพิ่นว่า
อืมครับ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 
เพิ่นย่างซักไม้เฒ่ามาคือเก่าบ่คะคุณยาย
คือเก่า
อืม
ออกมาจากประตูวัด
ครับ
อืมออกมาจากประตูวัด
อืมสุดนั้นเพิ่นก็
ประตูวัดนะคะ
โอ้ยจุดสิบแปดกูหลงบอกเลยสิบแปดมึงกูก็กลับมาบอกเพิ่น
ครับ
อืม
อืมออกก็ออกตรงพะโลอุ้ย
โอ้ยครับแม่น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 
อืม ลืมบอก
อืม
กูเลยกลับมาบอกมึงสิมา
ครับ
ย่างไปแล้วก็ยังโง่กลับ
ครับ
อืมยังโง่กลับมาบอก
มาบอก
ผีพอมาหาบ่ครับคุณยาย
ผีพอบ่มาเว้ย
ผีพอบ่มาผีผู้บ่าวก็บ่มา
อืม
มิดเลย
อืม
ครับ
มาบอกมาบอกเทื่อเดียว มาบอกเทื่อเดียวแล้วก็ไปเลย
อืม ไปเลย
อืมมาบอกเธอเดียวก็ไป
อืม ไป
มีแต่มีแต่ผู้เฒ่าเนาะ
อืม
อาจจะเป็นผีเจ้าที่เจ้าทางในวัดเนาะ
ก็บ่ ในวัดล่ะ
ครับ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 
แม่นเนาะ
อืมบอกหกตัวเลยเนาะคุณยายเนาะ
อืม
ครับ
อ๋อโตลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งคุณยายก็ได้แต่ได้หกล้าน
อืม ได้แล้วอืม
อืม
อืม
<laughs> คุณยายก็ได้แล้วหกล้าน
สาธุ
ครับผม
แม่
บ่าวแอมเราทงก็สิไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะครับเนาะกับ
อืม
เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมนี่ล่ะอันมีแนวหยังสิถามคุณยายอีกบ่ครับอันคุณต้องมีสามดาวครับ
คุณยายของคนพี่เสืองเลขอันเลขนี่เพิ่นฟันดีคือกันบ่คะ
ฝันว่าไปลักเอาถั่วเขาเก็บบักถั่วฝักยาวเขาเต็มหอ
โอ้ ตัวครับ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 
อืมเลขเต็มหอบ
เพิ่นเสียงเลย
อืม
เอาเลขสามหางนี่บ่คะพี่เสือง
นี่แหละ
ครับ
อืมเอาเลขของ
นี่ล่ะเขาใหญ่นะ
อืมมีตัวใดแน่คะบ่าวแอม
คันเพิ่นเสียงได้มันถือเด้เราวะ
ครับครับคุณยายของเอาเลขหาสามศูนย์หาสี่ศูนย์หาเก้าศูนย์
อืม อืม
ไปเสี่ยงครับ
นี่ล่ะ
ก็ถือว่าเข้าแล้วเลขสามหางนี่
จักสิคุ้มไหน
จักสิคุ้มใดครับบาทนี้ก็
กับหัว
ลอตเตอรี่หกตัวมาบอกกับแต่เลขทั้งท้ายนี่ก็ตรงกับสามศูนย์เลยคุณยาย
อืม
เนาะ
อืม
แม่นเก้าสามศูนย์
นี่ นี่นี่เก้าสามศูนย์นี่ครับท่าน
อืม
ตรง
ผู้ชม
อืม
กับห้าสามศูนย์
อืม
ตรงกันเลย
ที่ผีผู้วาวมาบอก
อืม
ครับ
นั่น
ตรงกันเลย
ตรงกันเลย
ตรงกัน
คุณยายก็มัก
อืม
มักหาสามศูนย์เนาะครับเนาะ
มาหาสามศูนย์
คันถ่าย เอฟ ซี มักตัวใดก็เอาไปจัดซื้อลอตเตอรี่
อืม
ลองเบิ่งครับ
ได้ว่าออกแล้วผมหนึ่ง
ครับ ครับ
สามตัว
ครับผม
บัดมันจะออกสามตัวคนนี้
ครับ อืม ครับผมบ่าวแอมเราตรงกับสีจดตัวเลขของคุณยายสองเจ็ดศูนย์ใส่กระดาษไว้ให้แคปหน้าจอครับท่านผู้ชม ก็ขอกราบขอบพระคุณคุณยายสองเจ็ดศูนย์ในหลายครับ ที่ให้ตัวเลขดีๆบ่าวแอมเราทงครับ เอฟ ซี เนาะครับเนาะ
อ่า
กราบสวัสดีครับ คุณยายสองเจ็ดศูนย์สวัสดีครับเพิ่งกำลังจะสิกินข้าวครับท่านผู้ชมหอมหีห่วยเลยเนาะครับเนาะคุณอาหารการกินลูกแต่งมาให้เออคุณนะครับ
อ่า
คุณหมอก็สิกินข้าวเนาะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงน้ำเด้อครับท่านผู้ชม ไปรับชมตัวเลขของคุณยายของคุณยายสองเจ็ดศูนย์กันครับ ครับผมท่านผู้ชมที่เคารพนี่เด้อครับท่านผู้ชม เลขหกตัวผีผู้เฒ่าซักไม้กันเฒ่ามาบอก คุณยายสองเจ็ดศูนย์ครับ เป็นตัวเลขสามเจ็ดสามเก้าสามศูนย์ สามเจ็ดสาม เก้าสามศูนย์ครับ คุณยายไปจับมาได้แผ่นหนึ่งครับได้แผ่นเดียวเนาะครับเนาะมาทามีโชคมีลาภครับก็ขอให้คุณยายสองเจ็ดศูนย์มีโชคมีลาภกับตัวเลขผีมาบอกครับท่านผู้ชมผีผู้เฒ่าซักไม้กันเฒ่ามาหาเนาะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทงเสเบิงตัวเลขม่วนผีเพิ่นมาบอกก่อนๆผีผู้บ่าวกับผีผู้เฒ่ามาบอกครับสามหางสามตัวครับ ครับผมท่านผู้ชม ตัวเลขสามหางครับ เป็นห้าสามศูนย์ห้าสี่ศูนย์ห้าเก้าศูนย์ครับท่านผู้ชม งวดวันที่ สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับก็แคปหน้าจอไว้เด้อครับท่านผู้ชม ตัวเลขของคุณยายสองเจ็ดศูนย์เนาะครับเนาะขอให้มีโชคมีลาภอยู่ดีมีแห้งเฮงเฮงรวยๆงวดวันที่ สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ เจอกันคลิปหน้าให้มีโชคมีลาภเฮงเฮงรวยรวยๆครับ สวัสดีครับ